สี่อย่างที่เบียร์ไม่สามารถซื้อได้
หนึ่ง
ประสบการณ์
สอง
ความรู้
สาม
มิตรภาพ
สี่
ใจน้องนั่นแหละ
เฮ้ย มึงหน้าคุ้นๆ จัง เหมือนกูรู้จักเลย เหลือกูมันหมดเลย ยืมเบี้ย 500 ก่อนนี่
มาของเรารู้
500 นะ ยืมนะ ยัง 300 มึงค้างบัง 200 นะ เดี๋ยวบังก่อน เดี๋ยวหัวเรือมาอันนะ บังเอาเบี้ยไปใส่มันขวดก่อนนะ เหลือมันเม็ด หน้าคุ้นๆ มึงนี่หน้าคุ้นๆ เป้นะ มึงค้างบัง 200 นะ นี่มึงให้บังมา 300 นะ บังคอยรับเหมานะ ต่อเช้านะ ได้ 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 ได้
ถ้ามึงจะทิ้งใครสักคนน่ะ มึงทบทวนดีๆ นะเว้ย ว่าที่ผ่านมา ระหว่างดีกับไม่ดีอะ อะไรมากกว่ากัน ถ้าหากว่าไม่ดีมันมากกว่า โอเค มึงจะทิ้งก็ทิ้งไป แต่ถ้าหากที่ผ่านมามันดีแล้ว แต่มึงกลับไม่พอใจอะ ก็สุดที่มึงจะคิดก็แล้ว
อยู่บ้านบ่นเรื่องล้างถ้วย แม่เลยพามาเก็บยอดเมี่ยงในป่ายาง ยุงขบแค่ชัก ถึงมันทำให้กูรู้เลยว่าจริงๆ แล้วไม่ใช่ว่ากูไม่ชอบล้างถ้วย แต่กูไม่ชอบทำไร กูขี้คร้าน
น้อง แถวบ้านมีต้นไม้ไหม
มีเลย ไซอะ
ไปตัดออกให้หมดเลยนะ เดี๋ยวเราค่อยเริ่มต้นใหม่กัน เดี๋ยวเราค่อยเริ่มต้นใหม่กัน เดี๋ยวเราค่อยเริ่มต้นใหม่กัน
ตอนเรียนแล้วไม่ตั้งใจเรียน โดดเรียน พอตอนสอบแล้วยกเกรด 4 ออกไปจากผีน้อย อีเปรต ใครมาประทานให้มึงอะนอกจากครู ฮะ อีควาย คิดมั่งตะอีโบ อีการุณ ตั้งใจเรียนมั่ง ไม่ใช่ด่าใคร กูด่าตัวกูเอง นี่กูด่าตัวกูเอง
ไว้ วันนั้นพี่บ่าวผมแกไปสอบทหารเรือ ถึงทีนี้ทหารเรือก็ไม่รับเลย ก็ว่าพี่บ่าวผมว่ายน้ำไม่เป็น ถึงทีนี้เพื่อนพี่บ่าวผมที่อยู่ข้างๆ มันแหลงว่า ก็ไม่รับแล้วกัน ว่ายน้ำไม่เป็น ถึงทีนี้ผมก็เป็นห่วงพี่ ถึงทีนี้ผมก็แหลงไปว่า แล้วทหารอากาศใครบินเป็นมั่งอะ แล้วกันนั้นป่านนี้นกเอี้ยงเป็นทหารอากาศหมดแล้วแหละ จริงไหมอะท่านวะ
เห็นพ่อเฒ่าแกว่า คนหญิงกันถ้าหวานมากกันหนีหิดหนึ่ง แต่ถ้าหวานหิดนะหนีพูน แต่ถ้าฟันทูนนั้นแตดหล่อ ไม่รู้จริงไหม ไหนลองเม้นมาเลยที
เนี่ยครับ เครื่องเสียงทำมาตั้งหลายหมื่น ร้านไหนช่างก็บอกก็แก้ไม่ให้ ไม่รู้ทำพรือแล้วนี่ เนี่ยแหละ นี่บอกว่าทำทับ นี่แหละ ตอนนี้ นี่ นี่
มึงอย่าเปิดให้ดังแรง
อ๋อนะ
นี่เออ คนที่รักก็ทำกันแบบนี้เออ กูว่าแล้วนี่กูต้องไรอยู่หลายวันแล้ว พอกูเปิดตู้เข้ามาในห้องวิ่งเข้าห้องน้ำทั้งคู่ เปิด เปิด กูใช้มึงเปิด มึงไม่ต้องเงียบ เปิด เออ กูว่าแล้วอยู่ในห้องน้ำทั้งคู่
ครับ
ทำไมพี่ถึงเสพยาครับ
เพราะใจสั่งมา
พี่เสกครับ พอเสพยาไปแล้วรู้สึกยังไง
14 อีกครั้ง
พี่เสกครับ แล้วพี่เสพยาตอนไหน
ตอนฝนตกที่หน้าต่าง
ว้า ตอบเป็นชื่อเพลงเลยอะ พี่เสกครับ
ครับ
แล้วพี่ไปชนของที่ไหน
พันทิป
แล้วพี่ไปยังไงอะ
มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
พี่เสกครับ ใช้เวลาเสพนานไหม
5 นาที
พี่เสกครับ
ครับผม
กระแสสังคมโจมตีด่าพี่ พี่รู้สึกยังไง
เกลียดตัวเอง
แล้วพี่ต้องการอะไรจากแฟนเพลงครับ
เคยรักฉันบ้างไหม
แล้วพี่คิดว่าตอนนี้อยู่ในสภาพแบบไหน
อะไรก็ยอม
เฮ้ พี่เสกครับ แล้วพี่คิดจะเลิกยาไหม
ไม่ยอมตัดใจ
เฮ้ พี่ไม่กลัวติดคุกเหรอ
ไม่ต้องห่วงฉัน
เฮ้ แล้วเวลาของขาดรู้สึกไง
ซมซาน
แล้วพอดูดเข้าไปเยอะของขึ้นแล้วเป็นไง
รู้สึกคันหู
คนละเพลง
ตั้งแต่คบกับเธอมา ยิ่งเธอโต ความคิดเธอยิ่งใหญ่ แต่ว่าไข่เธอเท่าเดิมเลย
อ๋อ แต่ว่ามึงโบเหรอ
เล็กกว่าเดิมไหมอะ
มึงโบ
อ๋อ โบ